สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมาพูดเรื่องการเปรียบเทียบการจัดการการศึกษาระดับประถมศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์และประเทศไทยค่ะ ค่ะ ในส่วนกรอบทางกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประเทศไทย กฎหมายบังคับพระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า กำหนดให้การศึกษาภาคบังคับ มีระยะเวลา เก้า ปี ตั้งแต่เด็กอายุ เจ็ด ปีบริบูรณ์ค่ะ จนถึง สิบหก ปี หรือจนกว่าจะเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ ข้อบังคับนะคะ ผู้ปกครองต้องส่งเด็กเข้าเรียน หากไม่ปฏิบัติตาม อาจโดนปรับตามกฎหมาย มีข้อยกเว้นสำหรับเด็กที่มีความบกพร่อง หรือเรียนจบเร็วกว่ากำหนดค่ะ ค่ะ ในส่วนของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ กฎหมายบังคับ ระบบการศึกษาภาคบังคับ เริ่มตั้งแต่เด็กอายุ หก ปี ถึง สิบหก ปี โดยระดับประถมศึกษา ครอบคลุมด้วย เยียร์ หนึ่ง ถึง แปด หรืออายุ ห้า ถึง สิบสอง ปีค่ะ แต่นักเรียนจะต้องเข้าโรงเรียนไม่เกินอายุ หก ปี และเรียนจนถึงอย่างน้อยอายุ สิบหก ปีค่ะ ข้อบังคับนะคะ เด็กทุกคนในวัยดังกล่าวต้องเข้าเรียนในโรงเรียนที่ได้รับการรับรองตามกฎหมาย การขาดเรียนโดยไม่มีเหตุผลจะผิดกฎหมายเช่นกันค่ะ ประเภทและรูปแบบการจัดการของโรงเรียนประถมศึกษานะคะ ประเทศไทย หนึ่ง โรงเรียนสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะ สอง โรงเรียนสังกัดองค์กรการปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ สาม โรงเรียนเอกชนในประเทศไทยค่ะ ส่วนในของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ หนึ่ง โรงเรียนรัฐบาล ได้รับเงินจากรัฐเรียนฟรีถึงอายุ สิบเก้า ปี แต่ผู้ปกครองยังต้องจ่ายค่ายูนิฟอร์มและกิจกรรมนอกหลักสูตรค่ะ สอง โรงเรียนกึ่งรัฐเอกชน มีแนวคิดหรือศาสนาเฉพาะ จ่ายค่าธรรมเนียมราว หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์นิวซีแลนด์ต่อปี สาม โรงเรียนเอกชน โดยบริหารเอกชนใช้เป็นหลักสูตรของตนเอง ค่าธรรมเนียมเฉลี่ยปีละ สองหมื่น ดอลลาร์นิวซีแลนด์ค่ะ ค่ะ ในส่วนหัวข้อถัดไปนะคะ วิธีการรับนักเรียนค่ะ ประเทศไทยรับเด็กอายุย่างเข้าปีที่ เจ็ด หรือจบการศึกษาที่อยู่ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน โดยห้ามสอบวัดความสามารถทางวิชาการ ภาครัฐอุดหนุนค่าใช้จ่ายพื้นฐานค่ะ ค่ะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ การรับนักเรียนระดับประถมในนิวซีแลนด์ใช้ระบบเขตพื้นที่เป็นหลัก โดยโรงเรียนแต่ละแห่งจะระบุโซนบริการของตนเอง ซึ่งนักเรียนที่อาศัยอยู่ในเขตดังกล่าวจะได้รับสิทธิ์เข้าเรียนโดยอัตโนมัติ ทั้งนี้กฎเกณฑ์มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันความแออัดและส่งเสริมให้โรงเรียนรับผิดชอบในชุมชน เด็กนอกเขตอาจจะสมัครเข้าเรียนได้แต่ไม่มีการการันตี และหากผู้สมัครเกินจำนวนที่นั่งว่าง ต้องเข้าสู่ระบบจับฉลากตามลำดับความสำคัญค่ะ
วัตถุประสงค์เป้าหมายของการจัดการศึกษาระดับประถมศึกษา ประเทศไทย หนึ่ง การพัฒนาทักษะพื้นฐานทางวิชาการ สอง การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์และการคิดวิเคราะห์ สาม การพัฒนาทักษะทางสังคม สี่ การเสริมสร้างจริยธรรมและคุณธรรม ห้า การพัฒนาสุขภาพกายและจิต
ค่ะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ หนึ่ง. ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ส่งเสริมบทบาทของครอบครัวในการเรียนรู้ สอง. การเข้าถึงการศึกษา ทุกคนมีโอกาสและผลลัพธ์ทางการศึกษาที่ดีค่ะ สาม. คุณภาพและผู้นำ ยกระดับการสอนและภาวะผู้นำ สี่. อนาคตการศึกษา เชื่อมโยงการเรียนรู้กับชีวิตจริงของผู้เรียนค่ะ ห้า. มาตรฐานสากล ใช้ระบบ School Zoning ค่ะ เพื่อกระจายเด็กที่เข้าโรงเรียนอย่างเป็นธรรมและมีคุณภาพค่ะ
ระบบการจัดการเรียนการสอน ประเทศไทย ระยะเวลาเรียน หก ปี คือ ป หนึ่ง ถึง ป หก ปีการศึกษา สอง ภาคเรียน พฤษภาคม ถึง มีนาคม ตารางเรียนเฉลี่ย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์
ประเทศนิวซีแลนด์ ระดับประถมศึกษาเรียนตั้งแต่เยียหนึ่งถึงเยียแปด โดยจะเริ่มเรียนเมื่ออายุประมาณ ห้า ปี จนถึงอายุประมาณ สิบสอง ปี ใช้เวลาประมาณ แปด ปี ระดับประถมศึกษาแบ่งปีการภาคเรียนเป็น สี่ เทอม เริ่มปลายเดือนมกราหรือกุมภาพันธ์ และสิ้นสุดกลางเดือนธันวา แต่ละเทอมเรียนประมาณ สิบ สัปดาห์ มีปิดเทอมสั้นระหว่างเทอมและปิดเทอมใหญ่ช่วงธันวาคมถึงปลายมกรา ชั่วโมงเรียนประมาณ สามสิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือประมาณ หก ชั่วโมงต่อวันค่ะ
หลักสูตรนะคะ ประเทศไทย หลักสูตรในระดับประถมศึกษา มีความหลากหลายและครอบคลุมวิชาพื้นฐานที่จำเป็น เช่น ภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม นอกจากนี้ยังมีวิชาที่ส่งเสริมการพัฒนาทักษะด้านศิลปะ การดนตรี การพลศึกษา และการงานอาชีพ หลักสูตรเหล่านี้ออกแบบมาเพื่อให้เด็กได้รับการพัฒนาที่สมดุลและครบถ้วนในทุกด้าน
ค่ะ ในส่วนของประเทศนิวซีแลนด์นะคะ การศึกษาระดับประถมศึกษาจะเน้นการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาแห่งชาตินิวซีแลนด์ค่ะ ซึ่งรวมถึงวิชาต่างๆ เช่น ภาษาอังกฤษ อ่าน เขียน พูด ศิลปะ พละศึกษา คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และสังคมศึกษาค่ะ
แนวทางการจัดการเรียนการสอนนะคะ ประเทศไทย การจัดการศึกษาระดับประถมศึกษาในประเทศไทย มีเป้าหมายสำคัญเน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง ในการวางรากฐานให้แก่ผู้เรียนทั้งด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม และเจตคติที่เหมาะสม เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพค่ะ
ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ การเรียนการสอนประถมของนิวซีแลนด์เน้นการส่งเสริมศักยภาพและพัฒนาความสามารถทางด้านวิชาการและทักษะชีวิตของนักเรียนอย่างเท่าเทียมและครบถ้วนค่ะ การประเมินผลนะคะ ประเทศไทย หนึ่ง ผู้เรียนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของเวลาเรียนทั้งหมดค่ะ สอง ผู้เรียนต้องได้รับการประเมินทุกตัวชี้วัดและผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดค่ะ สาม ผู้เรียนต้องได้รับการตัดสินผลการเรียนทุกรายวิชาค่ะ สี่ ผู้เรียนต้องได้รับการประเมินและมีผลการประเมินผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนดให้ในการอ่านการคิดวิเคราะห์และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนค่ะ
ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ การประเมินผลในระดับประถมศึกษาของนิวซีแลนด์เน้นการประเมินเพื่อพัฒนา เช่น การสังเกต การพูดคุย และการตรวจผลงาน เพื่อให้ครูเข้าใจผู้เรียนแต่ละคน และวางแผนการสอนให้เหมาะสมกับพัฒนาการค่ะ
เด็กพิเศษ ประเทศไทย หนึ่ง การเรียนร่วม เด็กพิเศษเรียนร่วมกับเด็กปกติในชั้นเรียน อาจเรียนบางวิชาหรือเรียนตลอดทั้งวันค่ะ สอง ศูนย์การเรียนเฉพาะทาง จัดตั้งสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษเฉพาะด้าน เช่น คนหูหนวก คนตาบอด หรือเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ค่ะ สาม การหมุนเวียนครูการศึกษาพิเศษ ครูเดินทางไปสอนตามโรงเรียนหรือศูนย์การเรียนที่ร่วมโครงการค่ะ
ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์ให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการพิเศษ โดยมุ่งเน้นทั้งการเรียนในห้องเรียนและนอกห้องเรียน เพื่อพัฒนาเด็กด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ และสังคมรอบด้าน ผ่านแนวทางต่างๆค่ะ
ครูผู้สอนนะคะ ประเทศไทย ประถมศึกษาในช่วงอายุ หกถึงสิบสอง ขวบ จัดสาระการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับการพัฒนาการของเด็กค่ะ จัดเนื้อหาสาระและกิจกรรมให้สอดคล้องความสนใจของเด็กค่ะ ฝึกทักษะกระบวนการคิด จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงค่ะ และจัดการเรียนรู้โดยผสมผสานสาระการเรียนรู้ด้านต่างๆ อย่างได้สัดส่วนสมดุลกันค่ะ
ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ หนึ่ง วุฒิการศึกษา ต้องสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านการสอน เช่น Bachelor of Teaching Primary Education หรือหลักสูตรอื่นที่เทียบเท่า สอง ใบอนุญาตวิชาชีพครู ต้องลงทะเบียนและได้รับการรับรองจาก Teaching Council of Aotearoa New Zealand ก่อนเริ่มปฏิบัติหน้าที่ค่ะ สาม ทักษะด้านการสอน มีความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางค่ะ
การสนับสนุนทางการเงินของภาครัฐนะคะ ประเทศไทย รัฐบาลจัดสรรงบประมาณได้แก่ หนึ่ง ค่าปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนค่ะ สอง ค่าจัดการเรียนการสอนค่ะ สาม ค่าเครื่องแบบนักเรียน สี่ ค่าหนังสือเรียน ห้า ค่าอุปกรณ์การเรียน หก ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เจ็ด ค่าอาหารกลางวันค่ะ
ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ ให้บริการอาหารกลางวันฟรีในบางโรงเรียนรัฐระดับประถมและมัธยมต้น โดยเฉพาะโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ด้อยโอกาส อาหารมีคุณค่าทางโภชนาการเน้นสุขภาพ ลดน้ำตาลและอาหารแปรรูป ส่งเสริมสุขภาพเด็กและลดภาระผู้ปกครองค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนะคะในส่วนอื่นๆ ประเทศไทย ทุนการศึกษาและเงินอุดหนุนรายบุคคล เช่น ทุนเสมอภาค ทุนเรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ เงินอุดหนุนเด็กยากจน รายหัว ตั้งแต่ระดับอนุบาลจนถึงมัธยม หรือบริการสุขภาพในโรงเรียน ตรวจสุขภาพประจำปี ฉีดวัคซีนพื้นฐาน บริการทันตกรรมค่ะ
ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ รัฐจัดหาสิทธิ์อื่น ๆ เช่น โครงการจัดกระดาษสุขภัณฑ์สำหรับนักเรียนหญิงในโรงเรียนรัฐเพื่อสนับสนุนสุขอนามัยและลดอุปสรรคในการมาเรียน งบสนับสนุนสำหรับนักเรียน อี เอส แอล English of Speaker of Other Language ประมาณ สี่สิบห้า ล้าน เพื่อเพิ่มการเข้าถึงหลักสูตรภาษาอังกฤษให้ผู้เรียนต่างภาษาค่ะ กลุ่มพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบ